คนที่ปวดเข่าปวดข้อต่อกระดูกต่างๆ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเกิดจากอะไรอาจจะข้อเสื่อม หรือจะเป็นโรคเก๊าท์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือจะเรื่องของวัยทองก็สามารถที่จะทำให้ข้อต่อเราอักเสบ หรือว่าข้อต่อทรุดสึกเสื่อม มันทำให้เราปวดข้อปวดเข่าต่างๆนะครับ เราเอาสมุนไพรตัวนี้ไปทดลองใช้ได้นะครับ ตัวแรกเลยนั่นก็คือโหย่งเหิงหรือโหย่งหมิง ได้หมดนะฮะได้ทั้งสองตัว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโหย่งเหิงเนี่ยเราทานเข้าไปอาจจะทำให้อาการปวดข้อเข่าของเราเนี่ยมันมันมันเจ็บขึ้นนิดนึง อันนี้เขาเรียกว่าภาวะกระทุ้งพิษนะครับ เพื่อนๆต้องต้องอดทนนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดมันโอ้มันทนไม่ไหวมันกระทบต่อการดำรงชีวิตหรือใช้ชีวิตของเราก็แนะนำว่าเป็นโหย่งหมิงก็ได้ เพราะว่าโหย่งหมิงนี่จะเป็นแบบแคปซูลสรรพคุณเดียวกันเลยนะฮะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้เป็นน้ำไง พอมันไม่ได้เป็นน้ำปุ๊บมันก็จะค่อยๆดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดหรือร่างกายของเราก็อาจจะทำให้อาการดีขึ้น แต่ตัวนี้เห็นผลเร็วกว่า โอเคไหมอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทานควบคู่กันนะครับ มันก็คือ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนี่ ตัวนี้ครับผมอ่าอันนี้คือน้ำมันงาสกัดเย็นนะครับตาฮัตสัน ตัวนี้เนี่ยใครที่ปวดข้อปวดเข่า เพราะว่าข้อต่อสึกหมอนรองกระดูกสึกอะไรพวกนี้ตัวนี้ตัวนี้จะช่วยได้นะครับ กินควบคู่กับเขาได้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือคอลาพลัสคอลาพลัสตัวนี้มันจะมันจะเป็นคอลลาเจนชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่คอลลาเจนผิวพรรณนะครับ แต่คอลลาเจนนี้จะเน้นในเรื่องของข้อต่อกระดูก แล้วก็มีแคลเซียมด้วย ให้ทานพร้อมอาหารไปเลยจะดีมากๆ ซึ่งคอลลาเจนที่ผลิตมาเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างเนาะ คอลลาเจนสำหรับผิว แต่ตัวเนี้ยเป็นคอลลาเจนสำหรับกระดูกครับ นี่แหละคือสมุนไพรพื้นฐานในเครือของจอห์นคอยที่ผมอยากจะให้คนที่ปวดข้อเข่าข้อกระดูกต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดจากอาการอะไรเนี่ยได้ลองใช้สั้นๆ ง่ายๆ ประมาณนี้เข้าใจง่ายนะครับสำหรับในโรคพื้นฐานอื่นๆ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปวิดีโอถัดไปได้เลยครับ สวัสดีครับ